พวกผมก็ไม่อะไรล่ะอยู่ในแดนธรรมดา
ครับ
จนเขามาซาเวียจนผู้ใหญ่เขาไม่ไหวเขาก็เดินมาสะกิด
ครับ
บอกว่าชุดนี้มันซาเวียนะก็เลยคุยกันบางขวาง
อ่า
เพราะตอนนั้นบางขวางอยู่เยอะ
ครับ
ก็เลยรวมกันปิดกล่องลาดยาว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับnambangpuนะครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญที่อยู่ปากน้ำคนนี้นี่ตัวจี๊ดเลยเดี๋ยวไปพบกับแขกรับเชิญเลยครับ คุณเอี้ยงปากน้ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอี้ยงขอเรียกฉายาเลยนะ
ครับผม
เอี้ยงปากน้ำนะ
ครับผม
ทีนี้อยู่ข้างในเขาก็เรียกเอี้ยงเอี้ยงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคก็ รู้จักกันในนามเอี้ยงปากน้ำสำหรับ เอี้ยงปากน้ำเนี่ยก็ได้ข่าวว่าวีรกรรม ความเกเรตั้งแต่วัยรุ่นจนกระทั่งถึงเรียนปวช
ครับ
แล้วก็ใช้ชีวิตแบบเกเรจนกระทั่ง ต้องเข้าไปใช้กรรมอยู่ในเรือนจำจนกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยก็คือ
ใช่ครับ
ปล่อยตัวมาแล้วพ้นโทษแล้วใช้กรรมไปหมดแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เลิกทุกอย่างโอเค
เลิกทุกอย่างครับพี่ ครับผม
ผมก็ได้ไปคัดสรรกลั่นกรองมาแล้วนะครับสำหรับคนที่เลิกหมดแล้วจริงๆนะครับแล้วก็จะเชิญมาเล่าประสบการณ์
ครับผม
เพื่อเป็นอุทาหรณ์หรือวิทยาทานให้กับ
วิทยาทานครับ
น้องๆรุ่นหลังหรือเพื่อนๆได้ฟังกันแต่ที่ผมได้ยินข่าวมาเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคนนี้
ครับผม
เอี้ยงช่วยเล่าชีวิตตอนเกเรสมัยวัยรุ่นให้หน่อยดีครับ
ใช่ครับ คือตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนสปครับ
สป
ใช่หรือสมุทรปราการครับผม
รุ่นไหนครับ
113ครับผม
113
ครับผม
ผม107
ครับผม
โอเคห่างกันไม่กี่รุ่น
ครับผม
ครับ
ก็คือก็ธรรมดาวัยรุ่นอะพี่
ครับ
ก็เที่ยวเล่นตีกันไปเรื่อยเปื่อย
ปกติชีวิตในโรงเรียนสปนี่เรื่องปกติเลยนะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
จนผมมาโดนไล่ออก
อ๋อโดนไล่ออก
ตอนใช่เทอมสองครับพี่
ตอนนั้นอยู่ม.ไหน
มหนึ่งเทอมสองครับ
อ๋อโดนไล่ออกแล้ว
ใช่
อ๋อเพราะว่าอะไร
เพราะไปตีกับโรงเรียนศรีจันทร์
<laughs> ไม่ได้เลยนะ
ครับ
ตีกัน
ครับ
อ๋อแล้วไล่ออกแล้ว
ผมก็มาเรียนต่อสปค่ำ
ทำไง อ๋อมาเรียนสปค่ำ
ใช่ตอนนั้นมีสปค่ำพี่
อ๋อมีแล้วตอนรุ่นผมยังไม่มีมั้ง
ใช่ ยังตอนรุ่นพี่ยังไม่มีใช่
ยังนะ อ๋อแล้วก็ เรียนจนจบ
จบแล้วก็มาต่อปวช
ต่อปวช
ครับ
ต่อที่ไหนครับ
ที่โรงเรียนดังแห่งหนึ่งย่านบางนาครับผม
บอกชื่อได้ไหม
บูรณพลครับ
บูรณพลอ๋อโรงเรียนนี้ผมคุ้นเคยดีนะ
ครับ ครับ
<laughs> ถ้าใครได้ฟังเรื่องผมผมคุ้นเคยโรงเรียนนี้ดี อ๋อแล้วก็โอ้โหแล้วโรงเรียนนี้แบบ สุดยอดเลยนะหนึ่ง
สุดครับสี่คิงครับ
ในสี่คิงนะแล้ว ชุดนี่เสื้อผ้านี่เท่มากผมนี่
เท่ครับเสื้อฟ้า
เสื้อฟ้ากางเกงยีนโอ้โหเดินมาทีนี่แบบโอ้โหอย่างกับ มาเฟียนะ
ครับ
โอ้โหผมนี่ชอบชุดนะเท่แล้วเป็นไงบ้างครับชีวิตการเรียนที่
ก็ เรียนอยู่ไม่นานครับพี่ประมาณเดือนสองเดือนก็ก่อวีรกรรมกัน
เอาแล้วเหรอ
ใช่พี่
อ๋อไปทำอะไรอ่ะ
ก็ไปปล้นเขาพี่
เอาเหรอ
ใช่ครับ
ไปปล้นนี่คือปล้นยังไงครับ
ปล้นทองเลยครับขี่มอไซค์แล้วจี้เขา
อ๋อขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็จี้เขา
ครับ
ขณะที่ชุดนักเรียนป่ะ
ชุดนักเรียนครับครับผม
ชุดนักเรียนเลยนะ โอ้โห แล้วเราไปปล้นแถบไหนมั่งที่เราไปอ่ะ
ก็ไปหลายที่พี่ทั้งบางนา นนทบุรี
บางนา
นนทบุรีปทุมธานี
โอ้มาขับมอเตอร์ไซค์ไปถึงนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับเพราะ
อ๋อ
คู่ดีผมบ้านอยู่นนท์อยู่วัดลาดประดุกครับ
อ๋ออยู่ที่นนทบุรี
ใช่ครับ
แล้วเราก็ เดินสาย
ใช่พี่
โอ้โหปล้นที่จะปล้นเฉยๆหรือว่าเราปล้นแล้วเราทำร้าย
ก็มีถ้าเขาสู้ก็
เรา
ทำร้ายครับ
ก็มีบ้างใช่ไหม
ใช่พี่
อ๋อทีนี้ ไอเหตุการณ์ที่เราไปปล้นเนี่ย ทำหลายครั้งไหม
ก็หลายครั้งพี่
หลายครั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
พอจะ ถ้าให้คิดตอนเนี้ยพอจะนึกออกไหมว่าณตอนนั้นช่วงเวลานั้นเนี่ย ย้อนกลับไปอะนะ อะไรทำให้เรา อยากเป็นแบบนั้นหรือทำแบบนั้นอ่ะ
ไม่พี่วัยรุ่นนะครับคึกคะนองธรรมดา
ก็ คึกคะนอง
ใช่หาเงินเที่ยวไปวันๆพี่
หาเงินเที่ยว อ๋อก็เลยทำให้เรา
ใช่
ต้องไปใช้วิธีหาเงินด้วยวิธีนั้น
ใช่ครับเพราะมันได้มาง่ายพี่
หาเงินง่ายได้มาง่ายแล้วก็คือตอนนั้นเราก็เด็กด้วยแต่พูดง่ายๆขาดความยั้งคิดความคึกคะนอง
ใช่ ใช่ครับพี่ ครับ
อ๋อ เลยทำให้เราเป็นอย่างนั้น
ครับ
และด้วย พฤติกรรมแบบนี้หรือเปล่าที่เราทำแล้วก็เป็นเหตุ ทำให้เราเนี่ย ต้องเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ใน เรือนจำ
ใช่ครับพฤติกรรมอย่างเงี้ยครับ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โห แล้วเล่าให้ฟังหน่อยตอนที่เกมเนี่ยเกมยังไงอ่ะ
อ๋อคือตอนนั้นไปปล้นนะครับ แล้วก็หนีไปเรื่อยๆครับ
หนีไปเรื่อย
ใช่ครับจนคู่ดีเกมกันหมดแล้วเหลือผมคนเดียว ผมก็กลับมาบ้าน
ๆครับ
แล้วก็มาโดนจับหน้าปากซอยบ้าน
อ๋อต้องพักซอยบ้านเลย
ครับผม
บ้านอยู่ตรงนี้เอง
ครับ
อ๋อโดนล้อมจับหรือว่าไง
ใช่หอมจับเลยครับ
อ๋อล้อมจับเลยใช่ไหมตำรวจเยอะไหมตอนนั้น
ประมาณ20คนครับ
20กว่าอาวุธครบมือ
ครับ
โอ้โหล้อมจับที่บ้านเลย
ใช่
เราก็ยอม
ยอมครับ
เพราะว่าไม่รู้จะไปไหน
ใช่เขาถามว่ามึงชื่ออะไร ผมบอกว่าชื่อบอยเขาบอกมึงไม่ใช่แล้วมึงชื่อเอี้ยงใช่ไหม
ก็เลย
ใช่เขาก็เลยกระทืบผมแล้วสองสามที
เรียบร้อย อ๋อแล้วก็
แล้วก็พาผมไปขยายผล
ถ้าตอนนั้นเข้าโรงพักไหนปากน้ำยังเหรอ
ยังไม่เข้าโรงพักครับ พาผมไป ซ้อมที่โรงแรมก่อน
อ๋อพาไปเข้าไอ้เซฟเฮาส์
ใช่ฮาร์ดอินครับ
โอ้โห แล้วไอ้ตอนโดนซ้อมที่มีแบบถุงดำ
ใช่มีถุงครอบหัวครับ
ถุงครอบหัวด้วยเหรอ
ใช่ไฟช็อตก็มีพี่
ไฟช็อตด้วย โอ้โห แล้วโดนแล้วเราก็ยังเด็กอยู่ตอนนั้น
ใช่
รู้สึกไงตอนที่เราโดน
ก็ทำใจอะพี่สภาพนั้นแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว
เราทำไปแล้วเราโดนแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อทีนี้คนในกลุ่มที่เราทำด้วยกันเนี่ย ก็โดนกันหมดทุกคน
โดนหมดแล้วครับ
อ๋อหมดทุกคนเลยผู้ดีกี่คนตอนนั้น
ใช่ผม คู่ดีมันทั้งหมดมัน7 คดีครับคู่ดีทั้งหมดก็ประมาณ15-16 คนนะครับ
15-16 คนเลยนะ อ๋อ โห เอางี้ผมถามนิดนึงถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยอยากจะกลับไปแก้ไขอะไรตอนนั้น
ก็ไม่ทำดีกว่าพี่
ไม่ทำดีกว่านะ
ใช่
อ๋อเอียงช่วยบอกน้องๆที่ดูในรายการหน่อยว่า เหตุการณ์ที่เราทำไปเนี่ยคือ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็คือเราจะไม่ทำอะไรเงี้ย
ใช่ครับถ้าย้อนเวลากลับไปก็ไม่อยากทำครับเพราะว่าสงสารพ่อกับแม่
ครับ
ต้องเสียเวลาไปเยี่ยมเราอะไรเงี้ย
ครับ
สูญเสียทุกอย่างครับ
อ๋อตอนนี้คือพอเราทำไปแล้วแล้วก็เพิ่งมาคิดได้เอาตอน
ใช่
ที่ผลมันเกิดแล้ว
ใช่ครับผม
อ๋อ ทีนี้พอเราโดนแล้วเราโดนจับเข้าไปในเรือนจำเนี่ย
ครับ
เข้าที่ไหนก่อน
เข้าพิเศษกรุงเทพก่อนครับ
เอาไปพิเศษเหรอ
ครับเพราะผมโดนเขตบางนา
อ๋อโดนเขตบางนาไม่ได้มาที่คลองด่าน
ใช่ มาพี่เขาส่งมาต่อคดี
อ๋อส่งมาต่อคดีแต่เราไปพิเศษก่อน
ใช่ ใช่
ไปพิเศษ ทีแรกที่เข้าเรือนจำเลยเนี่ย เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ก็กลัวพี่ไม่เคยเข้าอะครับ
ไม่ต้องกลัวทุกคนไหม
ใช่
เข้าไปแดนแรกรับก่อน
แรกรับครับ
เราไปอยู่กับใครอ่ะ
ก็อยู่กับเพื่อนคู่คดีนะครับ
อ๋ออยู่ในกลุ่มแค่นี้เองโอละการกินการนอนเป็นไงที่นั่น
ใช่ โอ้ก็ลำบากครับแต่ ดีกว่าคลองด่านนะพี่
ดีกว่าใช่ไหม
ดีกว่า
อ๋อยุคนั้นที่เข้าไปเป็นข้าวแดงหรือเป็นข้าวขาว
ข้าวแดงพี่
ยังข้าวแดงอยู่ใช่ไหม
ข้าวแดงครับ
แล้วเป็นไงกัดเข้าไป
ฟันแทบหักพี่
<laughs> เหมือนกันหมดทุกคนนะยุคนั้นนะ
ใช่ครับ
ข้าวแดงแกงหลวงต้องเข้าไปชดใช้กรรม
ใช่ครับ
ทีนี้ชีวิตการเป็นอยู่ของ จ่าเอี้ยงอ่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยตั้งแต่ เข้าไปเหยียบในเรือนจำพิเศษครั้งแรกอ่ะ แล้วชีวิตการมาอยู่อ่ะอยู่ยังไงแล้วก็เป็นยังไงต่อ
ก็คืออยู่ธรรมดาปกติเหมือนนักโทษทั่วไปอะพี่
ครับ
ก็เช้ามาก็สวดมนต์อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ลงมาอาบน้ำกินข้าวเข้ากองงาน
ครับ อ๋อเข้ากองงาน
ใช่
ตอนนั้นอยู่กองงานเลย
ลุงงับรองเท้าครับ
รองเท้าใช่ไหมแดนไหนแดน
ใช่ แดนสองครับ
อ๋อจำแนกแดนไปอยู่แดนสอง
ใช่
แล้วก็ไป
ตกกองงานรองเท้าครับ
ตกกองงานรองเท้าแล้วก็ทำงาน
ใช่
ก็อยู่ในกลุ่ม
อยู่กับคู่คดีนะครับใช่
พวกเรา อ๋ออยู่นานไหมที่
อยู่ไม่นานพี่
ไม่นานใช่ไหม
ใช่
แล้วย้ายไปที่ไหน
ย้ายมาที่คลองด่านครับ
ย้ายมาคลองด่าน
ครับ
ย้ายมาคลองด่าน อยู่ที่พิเศษก็น่าจะกี่เดือนอ่ะ
ประมาณ4-5 เดือนเองพี่
4-5 เดือนก็ย้ายมา
ใช่
แล้วอยู่คลองด่านนานไหม
นานครับอยู่ห้องด่านประมาณ2 ปีพี่
2 ปีเลยเหรอ
ครับผม
อยู่กับใครที่คลองด่าน
อยู่กับแถวบ้านครับ
ก็โซนๆแถวบ้านก็ไม่มีอะไร
ใช่
ยังไม่มีเรื่องตื่นเต้นอะไร
ก็มีอะพี่ก็โดนบีบยอดงานอะไรเงี้ย
โดนบีบยอดงาน
ใช่
แล้วเราทำงานเราก็ต้องทำ
ผมไม่ทำพี่ผมโยนรองเท้าทิ้งเลย
อ๋อแล้วเราแบบเราไม่เอาแล้ว
ใช่เพราะผมรู้แล้วโทษผมเยอะแน่นอนผมไม่มานั่งเย็บแน่นอน
ตอนนั้นตัดสินยัง
ยังครับ
ใช่ไหม
ใช่
อ๋อมาอยู่คลองด่าน แล้วก็ตอนนั้นก็เริ่มที่จะรู้ว่าโทษเยอะก็เริ่มที่จะเกเรแล้ว
ใช่
อ๋อแล้วย้ายไปไหนต่อ
ย้ายจากคลองด่านไป ลาดยาวครับ
ไปลาดยาว
ใช่
ไปลาดยาวตอนนั้นตัดสินยัง
ตัดแล้วพี่ตัดมาคดีแรก
คดีแรก
ใช่
คดีแรกตัดมาเท่าไหร่
15 ปีพี่
โอ้โห คดีแรกเองนะ
ใช่
แล้วรวมทั้งหมดกี่คดี
รวมหมด7 คดีพี่
7 คดี7 คดีใน7 คดีเนี่ยสรุปแล้วเนี่ยกี่ปี
ประหารพี่
โอ้โหโดนประหารนะ
ครับ
แล้วเรารู้สึกเป็นไงตัดสินมาโทษประหารนี่เราแบบ
ก็ ใจหดหู่พี่
หน้าเมื่อยเลยไหมหน้าที่แบบว่า
หูอื้อหมดนะครับพี่
หูเหออู้ตัวหล่นเลยไหม
ใช่พี่
โอ้โห แล้วคิดว่าจะได้กลับบ้านไหมถามจริง
ไม่คิดอะพี่
ใช่ไหม อ๋อ ตัดทีนี้ย้ายไปลาดยาว
ใช่
ย้ายไปลาดยาว ไปอยู่กับใครที่ลาดยาว
ก็ไปอยู่กับพวกเพื่อนที่รู้จักกันนะครับ
ที่รู้จักกัน
ใช่ที่ย้ายจากพิเศษกรุงเทพมา
อ๋อก็ยังอยู่ในโซนที่รู้จักกันแค่นั้น
ใช่ ใช่ครับ
อยู่ลาดยาวกี่ปี
อยู่ไม่นานพี่ก็ย้ายมาต่อคดีที่นนทบุรี
ย้ายมานนท์อีก
ใช่มาเรียนจำนนท์พี่
เรือนจำนนท์ ออกมาต่อคดีที่นั่นอีกที่ว่ารวมๆกันแล้วตัดมาประหารแล้วนะ
ใช่มาอยู่ ใช่ครับ
เดี๋ยวผมย้อนถามนิดนึง ชีวิตการอยู่ที่พิเศษ เราย้ายมาคลองด่านเนี่ยการมาอยู่เป็นยังไง
แตกต่างพี่
มันที่พิเศษคลองด่านไหนดีกว่ากัน
พิเศษกรุงเทพดีกว่าพี่
ดีกว่าไหมคลองด่านมัน
มันแออัดพี่
ดูแออัดใช่ไหมแล้วพอมาลาดยาวอ่ะ
ลาดยาวดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนสวรรค์เลยพี่
เพราะว่ามันใหญ่แล้วมันนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่เรือนจำใหญ่
แล้วพอไปนนทบุรีอ่ะ
นนท์ก็โอเคนะพี่
ก็โอเคใช่ไหมก็พอทำให้เราอยู่
ใช่
รู้สึกคลายเครียดลงหน่อยพอโทษโอ้โห นะ ไปอยู่ที่นนท์ได้กี่ปีครับ
อยู่ที่นนท์ได้ประมาณปีหนึ่งพี่
ปีหนึ่ง
ใช่
ปีหนึ่งนี่เราไปที่ไหนต่อ
บางขวางครับ
ไปบางขวางอีก
ใช่
ไปบางขวางนี่แล้วไปอยู่กับใครครับ
ก็อยู่เพื่อนเนี่ยครับแถวบ้าน
อยู่กับเพื่อนแถวบ้าน
ใช่
ยังไม่ได้ไปเจอใครแต่ใคร
ก็เจอครับแต่ไม่ค่อยซีกับเขา
ไม่ค่อยซีใช่ไหม
ครับ
อยู่บางขวางได้ กี่ปีครับ
ก็หลายปีพี่
แล้วทีนี้เราไปที่ไหนต่อ
ลงผมสู้มาเหลือตลอดสู้ทอรถเหลือตลอดผมมาตกมาแดนสามบางขวาง ก็ไม่ใช่
อ๋อ ตอนนั้นที่ตัดแล้วรวมไปเป็นประหารแล้วเราก็อุทธรณ์
ใช่ ใช่
แล้วก็อุทธรณ์นี่คือมาเหลือตลอด
ใช่ครับ
แล้วก็ไปอยู่แดนสามที่
บางขวางครับ
บางขวางเป็นไงบ้างชีวิตกันมาอยู่ที่บางขวาง
ก็ดีขึ้นแล้วครับ
ดีขึ้นใช่ไหมใช้ชีวิต
ก็
ไปอยู่บ้านใครอ่ะ
ตอนนั้นก็อยู่บ้านสปอนะครับ
อยู่บ้านสปก่อนใช่ไหม
ครับผม
อ๋ออยู่บางขวางนานไหมมีย้ายอีกป่ะ
นานครับยังไม่ย้ายครับ
ยังไม่ย้ายใช่ไหม
ครับ
ชีวิตการเป็นอยู่มีเรื่องตื่นเต้นมีอะไรไหมที่บางขวาง
มีพี่
เป็นไงพอเล่าได้สักเรื่องไหมเหตุการณ์ที่เราเห็นพบเจอเงี้ย
ก็หลายเรื่องอะพี่ก็ได้อยู่ก็เขาให้ผมไปทวงหนี้มั่งอะไรมั่ง
เอา อ๋อตอนนั้นเริ่มเหมือนกับว่าเรา
ใช่
รับงาน
ใช่
อย่างนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นซามูได้ไหม
ใช่ครับเริ่มเป็นซามูแล้วครับ
เริ่มเป็นซามูเลยใช่ไหม
ครับผม
โอเค ชีวิตการเป็นซามูเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อย เรารับงานยังไงแล้วเราไปทำยังไงขอสักตัวอย่างสักงาน
ครับคือเขามาครับจ้างเรา
ครับ
ว่าเนี่ยตีคนคนเนี้ยใช่ปะ เสร็จเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวส่งเงินตามไป
ครับ
ซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่างานนี้คืองานของใครนะพอขึ้นไปครั้งเดียวถึงรู้ว่าอ๋องานนี้เป็นงานของบางวานกับพี่หมูฮ่องเตย
อ๋อเราก็รับมา
ใช่
อ๋อแล้วก็ไปคืองานไปตีกระบาลเขา
ครับ
อ๋อแล้วเราก็ ค่าอัตราค่าจ้างแล้วเขาจ้างกันเท่าไหร่
ก็แล้วแต่พี่10,000 20,000ยันแสนนะครับ
อ๋อ เขาจ่ายเป็นยังไงข้างใน
ก็มีเงินสดด้วยโอนเข้าบุ๊กมั่งบุหรี่มั่ง
อ๋ออันนี้ก็คืองานหนึ่งที่เรารับตีกระบาลเขา
ใช่
เสร็จแล้วหลังจากตีเสร็จเราก็ต้องรับจบหมด
ใช่รับจบรับเจ็บพี่
อ๋อไอตอนรับจบรับเจ็บเนี่ยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยโดนยังไงมั่ง
ก็ขึ้นไปก็โดนเก็บค่าน้ำค่าไฟพี่
ก่อนจะขึ้นข้างล่างก็โดนไหม
ก็โดนพี่หน้าประตู
คือตีแบบ แล้วถามไหมว่าอะไรยังไงหรือว่าเราก็บอกว่า
ถามแต่ผมก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเขาบิดค่าบอลผม
เราก็ต้องหาวิธีจบ
ใช่
อ๋อถ้าไหลนี่คือไม่ได้
ใช่ไม่ได้ครับเสีย
เสีย อ๋อเสร็จ พอขึ้นไปก็โดนอีก
โดนอีก
แล้วอยู่บนซอยนานไหม
ก็นานพี่ก็เดินเข้าไปก็เจอโหตัวเจ็บๆอย่างนั้นนะพี่ แสนราชสีห์
แต่ละทีก็เจอ
แกะโพธิ์ดำ
แกะโพธิ์ดำ
บางเดียว
ปังเดียว
พี่เอ็กซีวิก
เอ็กซีวิก
พี่หมูฮ่องเตย
พี่หมูฮ่องเตย
บางวัด
บางวัดเนี่ยนะเจอกันหมด
ใช่เจอหมดครับ
ก็ไป รวมตัวอยู่ข้างบน
ใช่ไปรวมอยู่ที่นั่นหมด
อ๋อทีนี้ก็เลยได้เริ่มรู้จักกัน
ใช่ครับ
จากงานนั้น
ครับ
อันนั้นงานแรกว่ะ
งานแรกครับ
ที่รับเลยอ๋อแล้วถามนิดนึง เราอะอยู่ข้างในเราคิดยังไงเราถึง ไปเป็นอยากจะไปเป็นซามูหรือว่าสถานการณ์บังคับ
มันไม่ใช่พี่สถานการณ์บังคับคือตอนนั้นทางบ้านมัน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะพี่
ครับ
แม่เขาเลยไม่ค่อยได้มาเยี่ยมบ่อย
อ๋อ
เงินเราก็ไม่ค่อยมี
อืม บวกกับเราก็ดื้ออยู่แล้ว
ใช่
พื้นฐานนี่นะจากสปไปบูรณพลนี่คือมันไม่ต้องสืบแล้วนะ
ครับ
ก็รู้อยู่เรื่องหัวใจนี่ไม่ต้องพูดกันแล้ว อ๋อเราก็เลยเป็นเหตุทำให้เราที่แบบว่าก็อยากที่จะมีเงิน
ครับ
แล้วก็ รับงานพวกนั้น
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อหลังจากงานนั้นเนี่ยก็ถูกขังซอย แล้ว ใช้ชีวิตยังไงต่ออยู่บนซอยนี่อยู่ห้องเดียวกับ บางเดียวบางวันนะ
คนละ มันเป็นขังเดี่ยวครับคนละห้องใช่
ขังเดี่ยวใช่ไหมอ๋อไม่ได้เป็นซอยแบบขังสองขังอะไรอ๋อแล้วก็เลยเริ่มรู้จักกันมาตั้งแต่นั่น
ครับ ใช่ เริ่มรู้จักกัน
อ๋อ
บางเดี่ยวก็ถามว่าเอ้า ชื่ออะไรมาจากไหนใครฝากมาก็เลยบอกว่าอ๋อพี่หมูคลองเตยฝากมา
อ่า
เขาก็เลยดูแลดี
อ๋อนิสัยดีไหมบางเดียวอยู่ข้างใน
โหดีมากครับ
ใช่ไหมเออว่า
ขาดเหลืออะไรบอกเขานี่ติดหมดครับ
เขาจัดการให้หมด
ครับผม
อ๋อพูดแล้วคิดถึงเขาเหมือนกันนะ
คิดถึงครับผม
เออเออเออแล้วอยู่บางขวางได้กี่ปี
อยู่ประมาณ5-6 ปีครับ
5-6 ปีนี่เหตุการณ์ต้องเยอะมากแต่เรายกตัวอย่างสักเหตุการณ์หนึ่งก็พอนะเอาสักเหตุการณ์หนึ่งไหม
ครับ ได้ครับ
อ่ะได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะขอไอ้ที่ไป เป็นซามูไรอีกสักเหตุการณ์หนึ่งสิ
ได้ก็คือตอนนั้นลงมาจากขังเดียวแล้วก็ไปอยู่แดนสี่
อยู่ด้านสี่
ใช่ครับแล้วก็มีคนมาจ้างผม ให้ไปเตะหน้ายากุซ่าเลยครับ
เตะหน้ายากุซ่าเลยเหรอ
ครับผม
ยากุซ่านี่หมายถึงว่าเป็นยากุซ่าจริงๆป่ะ
ใช่จากญี่ปุ่นเลยพี่
ที่เขาติดมา
ใช่
เหรอแล้วเราก็
ผมก็เลยเตะเลย
เดินเข้าไปก็ช้อนหน้าแกงเลย
ใช่แตกเลยพี่
เรียบร้อย
เพราะใส่ตวนด้วยตอนนั้น
อ๋อตอนนั้นเราก็ใส่เพราะว่าเกมต้องใส่ตัวอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ก็โดน เตะหน้าเสร็จก็โดน
โดนแล้วก็ย้ายแดนไปแดนห้า
แล้วก็ย้ายไปแดนห้า
ก็ไปก่อวีรกรรมแดนห้าอีก
ก็ไปก่อวีรกรรมอีกวีรกรรมเนี่ยวีรกรรมเยอะมากแต่ว่าท่านผู้ชมครับผม
ใช่
ช่องผมอาจจะลดเรื่อง ความรุนแรงลงนิดนึงนะเอาคุยแค่พอเป็นน้ำจิ้มผ่านๆว่าเคยทำอะไรมาบ้าง
ครับ
นะถ้าใครอยากรู้เรื่องราวจริงๆก็เดี๋ยวไปติดตามเขาใน Facebook TikTok นะไปเล่าเองก็ได้นะ
ครับผม ครับผม
เพราะว่าเดี๋ยวพอดีน้องๆอะไรเขาดูเยาวชนเขาดูเยอะ
ครับ
นะก็ อ่ะก็ไปก่อวีรกรรมแดน5แล้วก็มีเกมอีก
เกมครับ
วีรกรรมก็คืออย่างเดิมรับงาน
รับงานด้วยเกเรซาเวียพี่พูดง่าย
ซาเวียด้วยอ๋อเพราะ
ไฮโลเขาเขย่าอยู่ก็ไปกระทืบถ้วยก็แตกเนี่ย
โอ้โหไม่ธรรมดานี่ความแสบสันนี่ มากมายแล้ว จนกระทั่งย้ายไปที่ไหนอีก
ย้ายไปที่ เรือนจำวัยหนุ่ม
ย้ายไปวัยหนุ่ม
ครับผม
ย้ายไปวัยหนุ่มปทุมใช่ไหม
ครับผม
วัยหนุ่มนี่ไป อยู่กับใครอ่ะ
อยู่แถวบ้านเลยครับสปครับ
อ๋ออยู่กับบ้านสป
ครับผม
วัยหนุ่มมี การเป็นอยู่เป็นยังไง
โอ้โหซาเวียมากพี่
วัยหนุ่มอะนะ
ครับผม
ผิดกันเลยกับ
ผิดกับทุกเรือนจำเลยพี่
วัยหนุ่มนี่แบบว่าโอ้โหมัน
นักรบเลยพี่
เป็นวัยที่แบบ
ใช่
นะ พ้นเพิ่งจะพ้นวัยรุ่นมาหน่อยเดียว
ครับผม
อ๋อแล้วมีเรื่องมีอะไรกันไหม
มีบ่อยพี่
นะ
อาทิตย์หนึ่งสองสามครั้งครับ
โอ้โหยกตัวอย่างสักเหตุการณ์หนึ่งเป็นน้ำจิ้ม
ก็คือวันนั้นก็ งานนั้นเตี้ยโพธิ์ดำก็อยู่
อ๋อพี่บุญดำด้วยแม่
ก็มีชุดลาดยาวย้ายมา ชุดนี้ซาเวียครับพวกผมก็ไม่อะไรล่ะอยู่ในแดนธรรมดา
ครับ
จนเขามาซาเวียจนผู้ใหญ่เขาไม่ไหวเขาก็เดินมาสะกิด
ครับ
บอกว่าชุดนี้มันซาเวียนะ ก็เลยคุยกันบางขวาง
อ่า
พอตอนนั้นบางขวางอยู่เยอะ
ครับ
ก็เลยรวมกันปิดกล่องลาดยาวครับ
อือหือ ก็ซัดกันไปชุดหนึ่ง
ใช่
แล้วก็เกมตามระเบียบ
ใช่แล้วก็เจอกันแดนในก็ไปซัดกันแดนใน
ซัดกันในอีก
ครับ
โอ้แต่ detail ไม่ต้องลงนะ
ครับ
เพราะเดี๋ยวให้ไปติดตามที่เอี้ยงปากน้ำเอาใครอยากรู้เรื่องราวอะไรนะเสร็จแล้วอยู่ที่วัยหนุ่มเนี่ยอยู่นานไหม
ครับ นานพี่
อยู่ยันปล่อยเลยปะ
ยันปล่อยเลยครับ
อ๋อไปปล่อยที่วัยหนุ่ม่
ใช
สรุปเบ็ดเสร็จที่ติดเนี่ย
16 ปีพี่
อ๋อ16 ปีจาก โทษประหาร
ประหาร
แล้วก็ สู้
สู้เหลืออุทธรณ์ตลอด
อุทธรณ์มาตลอด
แล้วก็ได้อภัยโทษมาเรื่อยๆครับผม
แล้วก็ได้อภัยมาเรื่อยๆแหมแต่เรานี่ไม่น่าได้อภัยนะพูดถึงอะ ฮะ
ครับ
มีวิทยายุทธมีใช้กำลังภายในใช่ไหมแต่ปกตินี่ถ้าอย่างนี้ไม่ได้อภัยนะ
ใช่ครับ ครับชั้นเร็วครับ
ใช่ไหมมันต้องอยู่ชั้นเร็วหรือว่าชั้น เร็วมาก
เร็วมากครับ
ใช่ไหมชั้นเร็วมากใช่ไหม
แต่ผมไปกลับตัวตอนอยู่วัยหนุ่มครับผม
อ๋อประกับตัวแล้วก็คือเรา
ใช่ ผมไปเป็นผู้ช่วยเหลือด้วยและเป็น เขาเรียกอะไรอาจารย์สอนหนังสือผู้ต้องขังด้วย
อ๋อไปอาจารย์สอนหนังสือก็เลยได้ชั้น
ใช่ ใช่
อ๋อทีนี้ เราก็เลยอยากมีความคิดที่จะ ถามนิดนึง ตอนที่เราอยู่ข้างในเนี่ยอะไรทำให้เราแบบว่าเฮ้ยกูหยุดแล้ว กูพอแล้ว
คือ เรามันถึงจุดจุดหนึ่งอะพี่แล้วก็คิดถึงพ่อกับแม่ครับ
คิดถึงพ่อกับแม่แล้ว
ใช่
อืม
เราทำไปก็หมดกับเราไปเยอะอะครับ
อืมอืม
แล้วก็ไม่เอาดีกว่าเลิกเกเรดีกว่ากลับบ้านดีกว่าใช้ชีวิต ตามปกติดีกว่า
อ๋อคือเหมือนกับเรา เกจนถึงจุดแล้ว
ใช่ครับผม
เราก็หยุดของเราเอง แล้วก็เลิกความเกเรทั้งหมด คือเตรียมตัวเริ่มรักษาชั้นที่จะกลับบ้าน
ใช่ ใช่ครับผม
โอ้อ๋อเสร็จแล้วก็ ไปปล่อยไปเป็นอะไรนะไปเป็นอะไรนะ
ครูสอนหนังสือครับ
สอนวิชาอะไรนะ
สอนพวกไม่รู้หนังสือประถมอะครับ
อ๋อสอนให้เขาอ่านออกเขียนได้
ใช่ ใช่ครับสอนกอไก่ขอไข่อะไรเขาเนี่ยครับ
โอ้นี่ ดีมากเลยนะอ๋อเสร็จแล้วก็รักษาชั้นจนกระทั่ง
ครับผม ชั้นเยี่ยม
ชั้นเยี่ยมเลย
ครับผม
โหได้ชั้นเยี่ยมเลย
ครับผมแล้วก็เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานด้วย
อ๋อเป็นผู้ช่วยแล้วก็สุดท้ายก็ปล่อยตัวที่
วัยหนุ่มปทุม
วัยหนุ่ม
ครับผม
ปล่อยปีไหน
ปีปลายปี58ครับ
ปลายปี58ใช่ไหม
อภัยพระเทพครับผม
อ๋อปลายปี58หลังจากที่ปล่อยออกมาปี58แล้วเนี่ย ออกมาชีวิตเจอข้างนอกนี่เราทำยังไงเราปรับตัวยังไงอ่ะ
ก็ยังงงอยู่ครับแรกๆก็ทำอะไรไม่ถูกจนเพื่อนแนะนำให้มาสมัครงานดูก็ ลองไปสมัครดู
สมัครที่ไหน
ที่โรงพยาบาลครับผม
อ๋อสมัครที่นั่นที่แรกเลยป่ะ
ครับผม
ได้เลยเหรอ
ได้เลยครับ
อ๋อแล้วก็ทำงานที่นั่น
ใช่
โรงพยาบาลอะไรเอ่ย
สมุทรปราการครับ
โรงพยาบาลปากน้ำเนี่ยนะ
ครับผม
ไปทำอะไรที่นั่น
เวรเปรย์ครับ
ไปทำเวรเปร
ครับผม
ขณะที่เราทำงานแล้วอะไรแล้วเนี่ย แล้ว ชีวิตข้างนอกเนี่ยเวลาที่เราไปเจอคนที่เขาแบบมาแบบ เหมือนมาซาเวียเหมือนมาแบบดูถูกเหมือนมาอะไรเราเงี้ยเราใช้ความเราทำยังไงอดทนยังไง
คือผมว่า เออเราผ่านจุดนี้มาแล้วนะคือปล่อยผ่านไปเวลานับ1 ถึง 10ดีกว่า
อ๋อเนี่ยอันเนี้ยผมอยากให้เอี้ยงอ่ะ พูดผ่านรายการหน่อยเพราะว่าเพื่อนๆเราที่ออกมาหลายๆคนน่ะคือออกมาแล้วเนี่ยพอมาเจอสถานการณ์ที่แบบ มีคนมากระทบหน่อยก็จะแบบทนกันไม่ได้อันนี้อยากให้เอี้ยงถ่ายทอดประสบการณ์หน่อยครับเผื่อให้แง่คิดหน่อย
ก็บอกอยากบอกเพื่อนๆน้องๆครับว่าทำอะไรก็ใจเย็นๆครับเพราะถ้าทำไปแล้วอะเรามาแก้ไขไม่ได้ครับ ผิดแล้วก็ ต้อง มาแก้ไขภายหลังมันไม่ได้ครับสงสารพ่อกับแม่ครับที่เขาคอยดูแลเราครับผมเพราะถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วจะไม่มีคนให้ดูแลครับผม
นี่ก็คือเป็นเหตุให้ คิดถึงพ่อกับแม่ก็เลยเอี้ยงก็เลยหยุดทุกอย่าง
ครับผม เลิกทุกอย่างครับ
อ๋อนี่นะครับเพื่อนๆที่ เพิ่งจะพ้นโทษมาแล้วก็ตามที่ พอเรามาอยู่ข้างนอกมันจะต้องใช้เวลาในการปรับตัว จากชีวิตข้างในมาเป็นชีวิตข้างนอกเนี่ย
ใช่ครับ
โลกข้างนอกมันจะไม่เหมือนข้างในบางทีเราก็ต้องอดทนกับ เขาเรียกอะไรคำดูถูกคำพูดของคนที่เขาต้องมองเราไม่ดีอยู่แล้วอ่ะเราเพิ่งออกจาก
ใช่ ใช่เขามองเราไม่ดีอยู่แล้วพี่
ใช่แต่ขอให้ใช้ความอดทนแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนะครับอย่างเอี้ยงเนี่ยผมก็เห็นทุกวันนี้ใส่ชุด เหมือน ผู้ช่วยข้าราชการ
ครับ
นะทำงานปัจจุบัน ออกจากโรงพยาบาลแล้วไปทำงานที่ไหนต่อ
ทำงานอยู่ที่หน่วยงานรัฐหนึ่งครับ
หน่วยงานรัฐ
ครับผม
นะหน่วยงานรัฐแล้วก็ เป็นงานที่ภาคภูมิใจ
ครับผม
ผมก็เห็นเขาในเฟซอยู่เห็นว่าเขากลับตัวแล้วจริงๆ
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังอยู่ที่นั่น
ครับผม
นะก็ไม่ยุ่งกับสิ่ง
ไม่ยุ่งทุกอย่างครับผม
ผิดเลยโอ้โหเนี่ยดีมากเลยนะครับผมก็
ครับผม ตอนนี้คือช่วยเหลือสังคมอย่างเดียวพี่
ช่วยสังคมอย่างเดียวเลยนะเดี๋ยวก่อนจะจบคลิปไปอ่ะผมอยากจะขอให้ เอี้ยงเนี่ยฝากแง่คิดดีๆให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเยาวชนหน่อย
ครับ
ครับ
ก็อยากจะบอกน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าออกมาแล้วเราก็ต้องทำตัวให้ดีครับผมเพื่อให้สังคมให้โอกาสเราครับ เพราะไม่มีใครดีมาตั้งแต่เกิดหรอกครับคนเรามันผิดพลาดกันได้ครับผม
โอเคนี่ก็คือแง่คิดดีๆจาก เอี้ยงปากน้ำ
ครับผม
นะครับชีวิตที่เขาเคยผิดพลาดนะครับปัจจุบัน คิดได้แล้ว
ได้แล้วพี่
โตแล้ว
โตแล้วครับ
นะครับก็ รู้จักรับผิดชอบตัวเองแล้วก็นึกถึงพ่อแม่
ครับ
แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับสิ่งผิดอีก
ใช่ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผมชื่นชมมากเลยครับก็เลยขอเชิญเอี้ยงมาออก ทางช่องผมเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็เยาวชน
ครับผม ครับ
นะครับแล้วก็สำหรับเรื่องราวของ เอี้ยงปากน้ำเราก็ฟังกันเป็นพอสังเขปนะครับก็ขอให้จำ
จำแล้วก็ใช่
แบบอย่างที่ดี นะครับ เรื่องไม่ดี
สิ่งก็อย่าไปจำมันครับ
เรื่องไม่ดีเราก็ฟังเป็นประสบการณ์
เป็นอุทาหรณ์ไปครับ
นะครับ ใช่วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอี้ยงปากน้ำ
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวเราลาท่านผู้ชมกันไปก่อน
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ